สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อทำความเข้าใจโมเลกุลที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง อาร์ เอ็น เอ ค่ะ แล้วก็บทบาทสำคัญที่เอ่อกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ ในโลกของวิศวกรรมเภสัชกรรมนะคะ เราจะอิงจากเนื้อหาพื้นฐาน อาร์ เอ็น เอ และวิศวกรรมเภสัชกรรมที่เรามีกันอยู่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนมองภาพรวมกันค่ะว่า โมเลกุลชีวภาพตัวนี้เนี่ยมันมีกี่แบบทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันกำลังจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนายายุคใหม่ๆ ยังไง โดยเฉพาะในมุมของวิศวกรรมเภสัชกรรม เอาละค่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ เริ่มต้นกันเร็วๆ กับภาพใหญ่ก่อนนะคะ หลักการพื้นฐานมากๆเลยก็คือ ข้อมูลใน ดี เอ็น เอ เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็น อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ ก็ทำหน้าที่เหมือนเออผู้ส่งสาร แล้ว อาร์ เอ็น เอ ตัวนี้ก็จะถูกนำไปใช้สร้างโปรตีนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าความน่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงความหลากหลายของ อาร์ เอ็น เอ นี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ คือ อาร์ เอ็น เอ เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว อย่างที่เราคุ้นเคยกันก็คือ messenger อาร์ เอ็น เอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียว ส่งต่อข้อมูลจาก ดี เอ็น เอ นะครับ
ค่ะ
ตัวส่งสารหลัก
ครับผม แต่จริง ๆ แล้วมันยังมีอ่า transfer อาร์ เอ็น เอ หรือ ที อาร์ เอ็น เอ ที่ทำหน้าที่เหมือนอืมคนขับรถขนส่งวัตถุดิบ ก็คือกรดอะมิโนมาให้โรงงาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มี ribosomal อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นส่วนประกอบหลักของโรงงานสร้างโปรตีน หรือที่เราเรียกว่าไรโบโซมครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เป็นจุดที่เอ่อมีการค้นพบเยอะมากในช่วงหลัง ๆ เนี่ย ก็คือกลุ่ม non-coding อาร์ เอ็น เอ หรือ เอ็น ซี อาร์ เอ็น เอ ครับ
Non-coding อาร์ เอ็น เอ ส
ครับ กลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ถูกแปลรหัสไปเป็นโปรตีนโดยตรง แต่กลับทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในการควบคุมการทำงานของยีนอื่น ๆ อย่างซับซ้อนเลยครับ
โอ้ควบคุมตัวอื่นเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่เป็นพิมพ์เขียว
ใช่ครับ คือมันน่าประหลาดใจตรงที่ว่าบางตัวที่เราเคยคิดว่ามันเป็นแค่ส่วนเกินทางพันธุกรรมเฉยๆเนี่ยกลายเป็นตัวควบคุมหลักของกระบวนการสำคัญในเซลล์ไปเลย หรือบางทีก็เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคอย่างเช่นเอ่อมะเร็งหรือโรคทางระบบประสาทโดยตรงเลยครับ
อย่างเช่น พวกไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะ ก็อย่างเช่นพวก micro อาร์ เอ็น เอ หรือ long non-coding อาร์ เอ็น เอ ที่เข้าไปสั่งเปิดหรือปิดการทำงานของยีนต่างๆ ได้เลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าถ้าเราเข้าใจกลไกของ เอ็น ซี อาร์ เอ็น เอ พวกนี้ดีพอ มันก็เหมือนกับเปิดประตูสู่การพัฒนายาในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ
และในทางปฏิบัติล่ะคะ ฝั่งวิศวกรรมเภสัชกรรมเนี่ยเขาเข้ามาจัดการกับความซับซ้อน หรืออย่างที่บอกว่า อาร์ เอ็น เอ มันอาจจะเปราะบาง เขาจัดการยังไงคะในการที่จะทำให้มันกลายเป็นยาขึ้นมาจริง ๆ ได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่านี่คือความท้าทายหลักๆ เลยที่วิศวกรเภสัชกรรมต้องเจอ คือยาที่ใช้ อาร์ เอ็น เอ หรือที่เราเรียกว่า อาร์ เอ็น เอ therapeutics เนี่ยนะครับ มันจัดเป็นยาในกลุ่มชีววัตถุหรือ biologics
ค่ะ ชีววัตถุ
ซึ่งมันต่างจากยาเคมีโมเลกุลเล็กหรือ small molecule ที่เราคุ้นเคยกันแบบคนละเรื่องเลยอะอย่างแรกเลยก็คือ อาร์ เอ็น เอ โดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับ
อืม ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
มันเปราะบางมาก สลายโตได้ง่ายมากๆ ในสภาพแวดล้อมทั่ว ๆ ไป หรือแม้กระทั่งในร่างกายเราเองเนี่ย ก็มีเอนไซม์ที่พร้อมจะย่อยสลายมันตลอดเวลา
นั่นสิคะ แล้วแบบนี้จะทำให้มันอยู่รอดไปจนถึงเซลล์เป้าหมาย แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ยังไงล่ะคะ
นี่แหละครับคือจุดที่เอ่อนวัตกรรมทางวิศวกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย วิศวกรต้องออกแบบสิ่งที่เราเรียกว่าพาหนะนำส่ง หรือ delivery system ที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อย
พาหนะนำส่ง
ครับ เพื่อที่จะปกป้อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็พามันยังเซลล์เป้าหมายที่เราต้องการให้ได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการใช้ lipid nanoparticles หรือ แอล เอ็น พี
อ๋อ แอล เอ็น พี ที่ใช้ในวัคซีนโควิดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ตัวนั้นเลยครับ มันเป็นอนุภาคไขมันขนาดเล็กมาก ๆ ที่เอามาห่อหุ้มตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เอาไว้ เหมือนกับเป็นเกราะป้องกันให้มันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้มันรอดพ้นจากการถูกทำลาย แล้วก็สามารถซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นด้วย นี่คือเทคโนโลยีหัวใจสำคัญเลยครับ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราใช้กัน แล้วก็นอกจากเรื่องการนำส่งยานะครับ การออกแบบกระบวนการผลิต อาร์ เอ็น เอ ในปริมาณมาก ๆ ระดับอุตสาหกรรมเนี่ย ก็เป็นอีกความท้าทายที่ใหญ่มากเหมือนกัน
การผลิตเหรอคะ
ครับ เพราะว่ามันต้องควบคุมสภาวะต่าง ๆ อย่างเข้มงวดมาก ๆ ทั้งเรื่องอุณหภูมิ ความสะอาด การป้องกันพวกเอนไซม์ที่อาจจะปนเปื้อนเข้ามา แล้วก็ทำลาย อาร์ เอ็น เอ ได้ง่าย
อืม ต้องเป๊ะมาก
ๆ ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความรู้ทางด้านวิศวกรรมกระบวนการชีวภาพขั้นสูงเลยครับ เพื่อให้ได้ยาที่มีคุณภาพ สม่ำเสมอ ปลอดภัย แล้วก็มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ
ฟังดูแล้ว การจะเปลี่ยนความรู้พื้นฐานเรื่อง อาร์ เอ็น เอ ที่ดูซับซ้อน ให้กลายมาเป็นยาที่เราใช้ได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยทั้งความเข้าใจทางชีววิทยาแบบลึกซึ้งมาก ๆ แล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมเภสัชกรรมเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่มันเอ่อซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการทำงานที่ต้องผสมผสานกันระหว่างหลาย ๆ ศาสตร์เลยครับ เพื่อที่จะผลักดันขอบเขตของการรักษาโรคให้มันก้าวหน้าไปได้ การที่เราเริ่มรู้ว่า อาร์ เอ็น เอ โดยเฉพาะพวก เอ็น ซี อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมีบทบาทในการควบคุมอะไรต่าง ๆ เยอะแยะมากมายเนี่ย มันเหมือนเราได้เปิดกล่องเครื่องมือใหม่ ๆ ให้นักพัฒนายาเลยครับ
ค่ะ เหมือนมีอาวุธใหม่
ใช่ครับ แต่ว่าการจะหยิบเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ให้ได้ผลจริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยนวัตกรรมทางวิศวกรรมเภสัชกรรมนี่แหละครับ เป็นสะพานสำคัญในการเชื่อมโยง
อื ม งั้นสรุปได้ว่า อาร์ เอ็น เอ เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ส่งสารธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราเคยเข้าใจกันแล้วนะคะ แต่เป็นโมเลกุลที่มีบทบาทหลากหลาย แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลย โดยเฉพาะกลุ่ม เอ็น ซี อาร์ เอ็น เอ ที่กำลังเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการรักษาโรคเลย
ครับผม
แล้วความเข้าใจตรงนี้ล่ะค่ะ ที่กำลังขับเคลื่อนนวัตกรรมในกลุ่มยาชีววัตถุ ซึ่งวิศวกรรมเภสัชกรรมก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ตั้งแต่การออกแบบวิธีนำส่งยา ไปจนถึงกระบวนการผลิต เพื่อให้ทำให้ศักยภาพของ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้
ใช่ครับ ซึ่งเอ่อทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราเพิ่งจะเริ่มเข้าใจความซับซ้อน แล้วก็บทบาทอันหลากหลายของพวก เอ็น ซี อาร์ เอ็น เอ เหล่านี้เนี่ย มันยังมีหน้าที่อะไรอีกบ้างที่เรายังไม่รู้ มีกลไกการควบคุมแบบไหนที่เรายังค้นไม่เจอหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ การทำความเข้าใจ อาร์ เอ็น เอ ให้มันลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีทางวิศวกรรมเพื่อควบคุมหรือใช้ประโยชน์จากมัน อาจจะนำเราไปสู่วิธีการรักษาโรคในแบบที่ อืม เราอาจจะยังจินตนาการไม่ถึงในวันนี้ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ลองเก็บไปคิดกันดูครับ